หรือว่า อืม หรือ เข้าใจข้อแรกตื่นเต้น
ลมก็พัดดี ดีเย็นวีวีอยู่เป็นตะกางเอ้ยเป็นตะผูกอูนอนแท้ค่ะ
พอแบบว่า
โพ โพโพซอลแบบว่า
ต่อไปนี้สิได้มามหาลัยดู๋ๆเด้อค่ะบ่แม่นหยังดอกมาเล่น Wi-Fi ผูกอูนอนเอา <laughs> โอ้ย
ตื่นเต้นจริง ยอม
ติดตามครับคุณครูบ่ทันเป็นคุณครูค่ะเป็นครูคันไถนาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ใจอยู่ ทุกเค
<laughs>
หนูแบบตื่นเต้น
ทั้งหมด under
เขาเกิดอะไรกัน
under
สำหรับคำคมมื้อนี้เนาะค่ะบ่จำเป็นต้องเป็นนางวันทอง
เดี๋ยวก่อนนะแบบข้อห้า
ก็ฮักเดียวใจเดียวได้ เว้าเจ้าของเองเนาะค่ะ <laughs>
ยอมรับโอกาส อืม กี่บาท
ข้อบาท
กี่บาท
โอ้ยอม เยอะอะ
ถูกไม้แส้อ้ายคักคัก
คืออะไรอ่ะอันนี้หนูยอมทำ
ใส่ชุดนักศึกษาไลฟ์ว่าซั้น เอ้า อยู่ผู้เดียวเนาะ
คิดว่า
เหงาแรงเดะค่ะ
ถ้าจะจบต้องทำแบบ
พู้นน่ะว่าซั้น
เนี่ยโหข้อห้า ข้อห้าบอกว่าดวงดาวถูกพรีเมียมอ่ะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้เขา9
เออตอมเข้าไป บ่น่าทาครีมทาผิวเลย
ล้านบาท แล้วคดีมีอะไรกันถึง9 ล้าน โหถูกไหม
สอนอิหยัง สอนสังคมค่ะ สอนได้ทุกอย่างค่ะ ยกเว้นสอนวิชาหลายใจ เพราะว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียวแหมค่ะ
เยอะไป อืม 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 อืม
คารมดีจังว่าซั้น เอ้า เป็นหยังนำคอเสื้อหนูแหม มันบ่ได้เลิกปานนั้นเดะ
คือไม่
โอ๊ยเนาะ
เอออะไรประมาณนั้นอะ
คือก็ต้องยอมรับ
คือแบบว่า
แต่ดวงเขามี
ความแบบถ้าแบบเรื่องนี้ ก็แบบ
พู้นแหล้วแคปชันว่าซั้น
แต่ถ้าสมมติว่าแบบมีปัญหาแบบ ก็คือพอ
เรื่องนี้ไม่เยอะ
ที่เขา พอใช่เรื่องเดียวแต่พอตอนที่เขา
บ่จำเป็นจบไป เรียนครูบ่จำเป็นจบไปต้องไปเป็นครูเดะค่ะ
แบบ
แต่ที่เขาบอกอ่ะก็เนี่ยเขาว่ามีปัญหาเพราะเงินไกล่เกลี่ยที่หนูไปยังไม่
อยากมีแฟนแบบเธอว่าซั้น กดติดตามแล้วนะครับว่าซั้น โอ้ ขอบคุณค่ะ
แต่เขาบอกว่าที่มีปัญหามันก็เพราะว่าเงินมันเยอะเกินไป
สงสัยมีคนหวงหนึ่งอัตราแน่เลย
แบบว่ามันไม่มีอะไรกับปัญหา
อย่าปากค่ะ เพิ่นอยู่ในไลฟ์นี่ล่ะค่ะ
ปัญหาแบบมันมีเงินเยอะมากมันแบบมีปัญหา
ปิยฉัตรเรียนหลักสูตร5ปีเป็นปีสุดท้ายเนาะค่ะ
เขาบอก
ปีสุดท้ายที่แบบว่าที่ได้เรียน5ปีเนาะค่ะ แล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพค่ะ อสม.ว่าซั้น
บอกว่า
ไผน้อทักคอเสื้อน้อง มีคนเดียวเลยค่ะ
ว่า
โอ้ สวัสดีค่ะพี่หมออ้อย
เคยเล่าแบบเคยแบบ
ตาฮักเนาะว่าซั้นโอ้ขอบคุณค่ะ
จะมองไม่เห็นเลย พี่น่าจะดู
มีแชตลับพร้อม
เออดูดวง
จีบได้บ่ครับ
สักหน่อย
คนถามนี่สิจีบเองบ่คะ
เราได้แบบวางแผนต่อไป จะมีทิศทาง
ถ้าคนถามสิจีบเองก็
ถึงเที่ยวก็แบบเออก็ไปทางนี้ดีกว่า
บ่ว่างค่ะเพราะว่ามีคนถามอยู่แล้วแหมค่ะ